สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการส่งการบ้านนะครับ ระบบ อีคอมเมิร์ช นะครับของนักเรียน devbanban VIP นะครับผมอ่ะโอเคครับ เริ่มนำเสนอระบบเลยครับว่าระบบสามารถทำอะไรได้บ้างครับผมอ่ะเริ่มเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นระบบจัดการสินค้าหน้าร้านค้าใช่ไหมคะ
ครับ
หน้า Index ของเราก็คือสามารถแสดงสินค้า แล้วก็สามารถเพิ่มเข้าตะกร้าสินค้าได้ค่ะ ตัวไหนที่ว่าไม่มีสต็อกหรือว่าอะไรก็จะขึ้นแบบ sold out ไม่สามารถกดได้แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการล็อกอิน ก็จะไม่สามารถเอาสินค้าเข้าตะกร้าได้ มันก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลองล็อกอินเป็น Member Member อันนี้ก็คือจะเป็นหน้า Member ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าร้าน พอล็อกอินแล้วเราก็สามารถกดเลือกสินค้าได้ ลงตะกร้า กด Confirm อันนี้ก็เป็นที่อยู่ค่ะ แล้วก็สั่งซื้อ พอสั่งซื้อเสร็จมันก็ขึ้น status แบบนี้
ครับผม
และทีนี้เราก็ไปเช็คตรงหน้า Home เราก็สามารถเลือกชำระเงินตรงนี้ได้ค่ะ
อ่า
แล้วพอถ้าเกิดว่าเราชำระเงินแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าชำระเงิน
อ่าครับ
ก็คือรอแอดฝั่งแอดมินแจ้ง อี เอ็ม เอส มา และทีนี้อันไหนที่แจ้งเลข อี เอ็ม เอส แล้วก็จะขึ้นเป็นตัว อี เอ็ม เอส ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเลขให้
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทีนี้เป็นฝั่งของแอดมิน
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค นี่คือฝั่งแอดมินค่ะ พอ พอมีลูกค้าสั่งซื้อมา มันก็จะขึ้น status ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบ
รอชำระเงิน
อ่ะ ใช่ค่ะ รอชำระเงิน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการชำระเงินแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ
ครับก็จะแสดง
เราก็สามารถ ใช่ค่ะหน้านี้เรา
ครับ
เราก็แจ้งเลข อี เอ็ม เอส ได้
ครับผม
ค่ะ แล้วพอแจ้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ที่หน้า อี เอ็ม เอส เราก็สามารถเปิดดูได้
อืมครับผม
ลูกค้าก็เปิดดูได้ค่ะ
ครับเรียบร้อยมากเลยครับอ่ะมีหน้าไหนอยากจะโชว์อีกไหมครับ
หนู หนูเท่าที่อยากโชว์ก็เป็นหน้านี้ค่ะ
หน้า อ๋อหน้ารายงานนะครับ
ใช่ค่ะชอบแบบกราฟอะไรพวกนี้มันดูมีสีสันดี
ครับ อืมครับผมอ่ะขอถามนิดนึงครับหน้าไหนทำยากสุดครับ
หน้าที่ทำยากที่สุดน่าจะเป็นหน้ากราฟนี่แหละค่ะพี่
อ๋อหน้ากราฟนะครับผม
ใช่ค่ะ หน้ากราฟพวกหน้าแบบว่า
อ่ะ
อืม แจ้งปัญหาก็หน้า หน้านี้แหละค่ะ หน้ากราฟ หน้า report
อ่าโอเคนะครับนะครับก็ถือว่าส่งการบ้านนะครับได้สมบูรณ์นะครับตามเงื่อนไขที่แจ้งไว้ในคอร์สเรียนนะครับคนที่ส่งการบ้านนะครับผมก็จะมีรางวัลให้สามระบบนะครับก็จะมีอ่า code นะครับตามคลิปสรุปนะครับ อี พี แปดสิบเอ็ด ระบบ Car Care ระบบบันทึกเวลางานและยังแถมคอร์สฟรีหนึ่งคอร์สครับก็คือคอร์สสอนทำระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลนะครับไปให้ใน inbox นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ